สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ หัวค่ำนะ เป็นเวลาหัวค่ำนะฮะ อ่ะเข้าสู่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีข่าววิ่งไปแล้วนะ นะครับ มีข่าวนะครับ วิ่งไปพอสมควรนะฮะ อ่า ดีนะ ตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ยท่าทางจะร้อนนะ ดีนะครับ เราเปิดช้าหน่อยหลบหลบร้อนไป อ่าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็เนี่ยผมก็มาไลฟ์เหมือนเดิมนะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ไปเนาะ อ่าวันนี้ก็จะมาไลฟ์นะครับ แล้วก็นำเทรดเหมือนเดิมนะ ใครดูแล้วก็สนใจสัญญาณนะครับ สามารถนะครับ ทักทายกิ้งกั้งมาได้นะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ นะครับ มาทำกำไรกันได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มแล้วก็ใช้สัญญาณฟรีได้เลยนะฮะทำตามเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ มาแต่ไม่มีเสียเงินนะครับ เราไม่มีเก็บเงินใดๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งนาทีนะครับ เราก็จะเทรดกันแบบหนึ่งนาทีนะครับ เซตแท่งเทียนเป็นหนึ่งนาทีด้วยนะครับอย่างนี้นะฮะ จะได้เหมือนกันนะ นะครับ อันนี้เปิดอยู่สี่คู่นะ ผมก็เปิดเรียงเลยนะครับ มี อี ยู อ่า อี ยู ผิดอันดีกว่า อันนี้ อี ยู อ่า อี ยู อันนี้ อี เจ นะครับ เปิดให้เหมือนกันเลยนะฮะ โอเค อี ยู อี เจ อี จี แล้วก็ จี ยู นะครับ นะฮะเราจะดูทรงก่อนแล้วค่อยเทรดนะ ตัวสัญญาณตัวนี้นะครับเหมาะการเทรดเป็นแบบ follow trend นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทรงมันได้ก็จะจัดนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกันหมดทุกกราฟเลยนะเนี่ย ทรงเดียวกันหมดเลย นะครับ ดูแล้วก็นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่ง จากที่ผมเซตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะ ผมใช้ indicator อยู่สองตัวนะ ตอนนี้รอสัญญาณก่อนนะครับ indicator สองตัวที่ใช้เนี่ยนะครับ ตัวแรกคือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ คือเส้นสีเหลือง เอ้ย เส้นสีม่วงอันนี้นะครับ คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็จุดจุดจุดเนี่ยนะเขาเรียกว่า parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ วิธีการเซตนะครับ มา เดี๋ยวอธิบายวิธีการเซตก่อนนะ ไปที่ตัวชี้วัดนะครับ ไปที่ moving average ครับ ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อ่า ตรงนี้เราเซตเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้เป็น อี เอ็ม เอ อ่า แล้วก็เลื่อนเลือกสีอะไรก็ได้ แล้วก็เลือกขนาดนะครับ กดเลือกใช้นะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ต่อมานะครับ ตัว parabolic เอส เอ อาร์ กดตรงนี้ครับ ตัวชี้วัด moving average เส้นค่าเฉลี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> กี่อันเดิมมีว่ามึน ตัวชี้วัดนะฮะ เส้นแนวแนวโน้มนะครับ ไปที่ parabolic เอส เอ อาร์ นี่เลย นะฮะแล้วก็ใช้ค่า default นะครับ กดเลือกใช้เลยครับ เสร็จเรียบร้อย อ่าเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าแยกเป็นสองส่วนนะเราจะแยกเอ่อพูดถึง เอ่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก่อนนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยคือเส้นแนวโน้มเนาะ เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับที่จะบอกทิศทางของกราฟว่าเทรนอะไรอยู่นะ ถ้าสมมุติว่านะครับ กราฟมันอยู่บนเส้นนะครับ มันจะเป็นการเทรด ขึ้นนะครับ มันจะมีโอกาส win มากกว่านะครับ ถ้าสัญญาณมาในช่วงที่มันอยู่บนเส้นแล้วสัญญาณชี้ขึ้นเนี่ยก็น่ากดนะครับ ส่วนกลับกันครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเป็นเทรนลงนะ แล้วแล้วมันอยู่ใต้กราฟนะก็น่ากดนะครับ อย่างเงี้ย อยู่เอ้ยไม่ใช่อยู่ใต้เส้นนะครับ ก็น่ากดนะครับ ทางกลับกันก็เป็นแบบนี้เนาะ ส่วน parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ยนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าถ้า parabolic เอส เอ อาร์ อยู่ข้างบนเส้นอยู่บนกราฟเนี่ยบ่งบอกว่าจะเป็นเทรนลงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใต้กราฟบ่งบอกว่าเป็นเทรนขึ้นนะครับ แต่ก็มีบางช่วงที่มันมาชนกันอย่างเงี้ยมันจะมีการสลับเทรนกันเล็กน้อยขึ้นขึ้นลงลงนะ เพราะมันยังไม่ชัวร์นะครับช่วงนี้ พอมันมาชัวร์ปุ๊บอ่ามันก็จะเริ่มยาวเลยนะครับ ขึ้นยาวแล้วก็ลงยาวนั่นเองนะครับ เวลามันมาชน เม็ด parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะทะลุแล้วก็กลับตัวนะฮะ ส่วนการเทรดของ อี เอ็ม เอ นะครับ ถ้ามันทะลุ ทะลุจุดเนี่ย เราสามารถที่จะนะครับเทรดตามเทรนได้นะครับสวยๆก่อน อย่างอันนี้นะครับมันวิ่งมาเห็นไหมแล้วมันทะลุ อ่ามันทะลุตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นไปปิดราคาเหนือข้างบนได้นะครับ มันก็จะไปอ่ามันก็จะมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะ นะครับ เราก็สามารถที่จะกด ต่อได้นะครับ follow trend ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ กด follow ครับ แท่งนี้ก็จะวินไปนะครับ ทางกลับกันครับลงนะฮะเหมือนกัน นี่นะครับทะลุลงมานะครับ กดลงอีกแท่งหนึ่งแต่อันนี้เป็นโดจิก็อาจจะไม่วิน แต่ว่าเราก็ต้องทบอีกไม้หนึ่งก็จะวินนะครับ เห็นไหม นะครับ การที่เราจะกดหรือไม่กดเนี่ยนะครับ บางทีเราเห็น parabolic เอส เอ อาร์ ย้ายไปอยู่ข้างบนเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วแหละว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะลงต่อนะครับ ว่าอันนี้ก็ confirm นะครับ แล้วก็ทะลุลงมาใต้เส้นได้ก็ถือว่า confirm อีกยกหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะสำหรับวิธีการดูก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้อง อันดับแรกเราดูสัญญาณก่อน แล้วก็มาดูว่าเข้าเงื่อนไขตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเข้าก็เราก็จะกดกันนะครับ แต่ก็ต้องดูเทรนด้วยนะ บางทีมันเฉียงซะโอ้โห จะขึ้นอย่างเดียวเลย แล้วมันลงมาแค่นิดเดียวแล้วมีสัญญาณอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังนะ อ่าไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตากดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ไปสี่จอเหมือนเดิม อืม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เดี๋ยว อี ยู อี ยู อันนี้ อี ยู ดิเออ อี ยู กับเดี๋ยวปรับก่อนนะ อี ยู อี จี ปรับให้เหมือนกันนะครับ มั่วหมดเลย จี ยู อี เจ โอเคนะครับ เราไปดูดีกว่า อี เจ ตรงนี้มันเป็นยังไง อี เจ นะ อ่า อี เจ นะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยนะครับอาจจะวินก็ได้แต่ว่านะครับถ้าเป็นผมผมยังไม่กดเพราะว่ามันอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เห็นไหมฮะ อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ แล้วมันบอกให้กดขึ้นนะครับ อ่ามีโอกาสที่มันจะไปชนเส้นและเด้งลงนะครับแต่ก็ แต่ว่าจังหวะเนี้ยอ่ะมันอาจจะ ขึ้นไปชนเส้นแล้วก็วินก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่สวยนะครับผมก็จะไม่กดถึงแม้ parabolic เอ เอ จะอยู่ข้างล่างเป็นการ confirm ว่ามันน่าจะขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นแท่งไหนเหมือนกันนะอาจจะลงมาชนแนวรับตรงนี้แล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปเชื่อมันมากนะครับเพราะดูเทรนเนี่ยเทรนส่วนใหญ่ก็กำลังจะลงลงอยู่นะครับก็จะไม่สวยมากแต่ถ้าเกิดมันไปทะลุข้างบนแล้วนะครับแล้วลูกศรมันบอกว่าชี้ขึ้นนะครับและไอ้นี่ parabolic เอ เอ อยู่ข้างล่างด้วยอันเนี้ยน่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้ไม่น่าสนใจครับผ่านไปก่อนนะฮะอ่าเรามาดู อี จี นะครับตอนนี้มี อี จี มีลูกศรขึ้นแต่ว่ามันไม่ทะลุ นะครับเพจเดียวกันเลยนะครับมันไม่ทะลุนะครับเราก็ยังไม่กดนะ อ่ายังไม่กดนะครับก็อย่างเงี้ยแหละฮะ มันมาก็มาเหมือนหมดเลยเพราะว่ามันทรงเดียวกันหมดเลยครับตอนนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ถ้ามันวินก็วินพร้อมกันหมดอ่ะ อ่า อ่าอันนี้ก็ทำท่าจะวินแล้วนะฮะ อันนี้ อี ยู เดี๋ยวดู อี ยู ดิ อ่า อี ยู ตอนนี้ทรงมันไม่น่าเข้านะ คือมันอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ มันน่าจะกดลงมากกว่า นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันมาทับ ทับเม็ดไข่ปลานะครับ parabolic เอ เอ ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะดันขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทับนะฮะก็มีโอกาสที่มันจะลงนะครับ โอเคนะครับ เราก็ต้องเชื่อมั่นในเทรนก่อนนะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เข้าสัญญาณตอนนี้ก็ต้องลุ้นแล้วแหละนะครับอันนี้อันนี้วินไปแล้วอันนี้วินไปแล้ว อันนี้วินไปแล้วนะครับอันนี้ก็ ต้องลุ้นนั่นแหละว่าตอนนี้คือ จะจะเข้าสู่ไม้สามแล้วนะอันนี้ต้องลุ้นนะ แต่เรามาลุ้นกันดีกว่ามันจะวินหรือเปล่านะครับมันยังไม่สวยผมก็ไม่กดนะฮะแล้วถ้ามันสวยทะลุ อี เอ็ม เอ หรือว่ามีการกดเทรนที่ชัดเจนผมจะกดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่กดนะครับไม่สวยนะครับ ไม่เร่งไม่รีบครับไม่โลภแล้วก็ไม่ล้างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเร่งรีบโลภรับรองล้างนะฮะเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องจำไว้สมองให้ขึ้นใจเลยนะฮะ เรื่องธรรมดานะครับ อย่าไปรีบร้อนนะฮะใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ผ่านไปนะครับเทรดก็ต้องเทรดใจเย็นๆเรามีสัญญาณก็ดีอย่างนี้แหละครับมันมันเตือนมาแล้วค่อยดูนะเราไม่จำเป็นต้องมานั่งดูจอทุกวันนะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อ่านะครับใครใครสนใจนะครับอยากได้สัญญาณตัวนี้นะครับเป็นสัญญาณ Predator หนึ่งนาทีนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้ามานะฮะเพื่อที่จะ ทักแอดมินนะครับขอใช้สิทธิ์นะรับสัญญาณนะครับตามเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับก็จะได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับ ครับใช้สิทธิ์กันได้นะครับ สัญญาณใช้ฟรีนะครับไม่มี รายดงรายเดือนแต่อย่างใดนะฮะใช้ฟรีนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ อ่าขึ้นแล้วครับขึ้นขึ้นขึ้นลุ้นกันนะฮะ มันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าทุกตัวขึ้นหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นนะครับ อ่านะครับ เรามาดูดีกว่าตอนนี้มันยังไม่ไม่ชัดไม่สวยนะ แต่อันนี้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 ทะลุแล้วนะ แต่ลูกศรไม่มีนะ ลูกศรไม่มีนะ ดูทรงก่อนว่ามันจะขึ้นไหมอ่า อ่ะผมลองเสี่ยงเข้านะ มันทะลุเส้น อี เอ็ม เอ แล้วนะครับมีสิทธิ์ว่ามันจะขึ้นนะครับ แล้วก็ Parabolic ซาร์ มันอยู่ข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่า นะครับ แต่ว่ามันมันมันไม่ไม่สวยมากเท่าไหร่นะคือมันไม่มันไม่เข้าลูกศรนะครับต้องลองเทสดูก่อนนะฮะ ยังไงก็ โอ้โหนะครับเลยได้ลุ้นไม้สองแล้วครับตอนนี้ อันนี้คือไม่มีสัญญาณนะเข้าเองนะบอกก่อนเข้าเองนะ อ่าอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าอันนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันลงมาจะทบจะทบหนึ่งไม้นะครับ อันนี้ผมใส่ราคาร้อยก่อน กดนิวร้อยแล้วนะฮะได้ทบได้ทบแน่นอนนะครับ อ่านี่ทบไป กดสองไม้เลยนะครับกดข้างบนด้วยกดข้างล่างด้วยนะฮะ อ่าเราลุ้นกันนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหลงนะครับทุกคุณพี่ท่านนะฮะ อันนี้กดตามสัญญาณนะแต่จริงๆมันไม่สวยนะเพราะมันไม่ทะลุข้างบนนะ อ่าอันนี้ก็ นะครับอันนี้เข้าเองนะ ครับลุ้นระทึกกันหน่อยนะครับลุ้นระทึกกันหน่อย อันนี้เดี๋ยวต้องทบไม้แน่ๆแล้ว ทบหรือเปล่าลองดูนะ มีสิทธิ์ต้องทบทั้งคู่นะครับอันนี้ต้องทบที่ สามพัน แล้ว อ่านี่ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับมีลุ้นมีลุ้นนี่ลุ้นนะ จี ยู จี ยู อ่าบวกคู่แล้วบวกคู่แล้ว อ่ารอลุ้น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  รอลุ้นนะรอลุ้นนะ เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่ง โอเค เยี่ยมยอดนะครับ ตามซิกนะครับอันนี้วินไปเรียบร้อยนะอันนี้เทรดเองนะครับ ตาม feel เลยนะครับตาม feel อ่าเดี๋ยวขอ cap ส่งหน่อยนะ cap ส่งหน่อย เข้ากลุ่มนิดนึงนะส่งลิงก์ส่งลิงก์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวส่งผลงานก่อนนะ อ่าสวยๆนะครับสวยๆ ใครกดตามในไลฟ์อาจจะได้ก็ได้ไหมนะฮะแต่ว่ามัน delay กว่านะครับมัน delay นะครับ อ่าประมาณนี้ง่ายๆเลยนะฮะคือมันมันมันจะบอกง่ายไว้ง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็ นะครับการมองกราฟนะครับทุกอย่างไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกอย่างไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับการบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับเงินทุนคุณมีเท่าไหร่คุณก็ใส่ตามทุนที่คุณมีนะใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับไม้สองไม้สามจะเบิ้ลเท่าไหร่ก็ตามอัตราส่วนนะ จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หกก็ได้นะครับ นะครับหนึ่งก็คือไม้แรกหนึ่งร้อยสมมตินะไม้สองก็สองร้อยไม้สามก็สี่ร้อยหรือว่าห้าร้อยอะไรก็ได้นะครับให้มัน cover กับสิ่งที่เสียไปนะครับเวลาได้กลับมานะครับ อ่าไปดู อี ยู กันก่อนนะ อี ยู ตอนนี้ อี ยู มันลง อ๋อ อี ยู มันลงให้กดลงนะครับแต่อันนี้มันต้านๆอยู่นะ อืมนะครับ แต่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์กดได้นะเนี่ย อืมแต่ถ้าลงมาเยอะจะไม่กดนะลงมาเยอะไม่น่ากดละ ถ้าเกิดมันอยู่ประมาณนี้อยู่น่ากดอยู่ อ่านี่ลงมาเยอะแล้ว มีสิทธิ์ที่จะชนแนวตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับอาจจะเด้งขึ้น อ่าแต่อันนี้อันนี้เหมือนกันเลยอ่ะ กราฟเหมือนกันเป๊ะเลยนะทุกคู่เลยนะ <laughs> อันนี้แปลกๆเว้ยเฮ้ย อืม มาทรงเดียวกันเลยเว้ย อ่าอันนี้อันนี้พอไหวเนี่ยยังไม่ใกล้เท่าไหร่ อ๋อแต่อันนี้ดีดขึ้นนะอันนี้ดีดดีดลงนะ เดี๋ยวรอดูดิ ว่ามันจะขึ้นอยู่ไหม อืมนะครับ ขึ้นสูงเลยเดี๋ยวรอทบไม้สองดีกว่านี่นะครับรอทบไม้สอง อันนี้ไม่รู้จะวินหรือเปล่าเนี่ยเห็นลงมาเยอะเลยนะครับ ลองทบดูนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่สวยเพราะมันอยู่ใต้เส้นนะครับ แต่ว่าจะพยายาม กดตามลูกศรดูนะ เดี๋ยวสิบหกวินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะรอกดกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเก้าแปดเจ็ด อ่านะครับ สี่สามสอง ผมรอเปิดไม้ใหม่เดี๋ยวรอดูทรงก่อน รอดูทรงจะไปทางไหน อ่ามันลงมาหน่อยครับมันลงมาหน่อย อืม ลงสวยเลย โอเคไม่เข้าก็ได้ไม่เข้านะ เพราะตะกี้ดูแปลกๆนะฮะ อืมโอเคลงสวยงาม หวังว่าจะลงไปเรื่อยๆนะ รอดูเวลาเอ๊ะติ๊กมันค้างนะเนี่ย ติ๊กมันค้างนะครับ ผม reload ใหม่ กี้มันขึ้นสามหกวิอยู่อย่างนั้นนะ นะครับ อืมโอเค ก็น่าจะ win ไปนะครับสำหรับไม้นี้นะฮะผมไม่ได้เข้านะครับ ตอนนี้สัญญาแปลกๆเลยนะฮะ สัญญาจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเขาก็จะ แก้ไขเซิร์ฟเวอร์มาให้ก็เรียบร้อยนะครับ
You are currently the only person in this conference.
สำหรับการใช้ งานนะสำหรับ อ้าวไปซะแล้วนะ การใช้งานใช้งานได้ฟรีนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ win ไปสองไม้นะสวยๆเลยนะครับอ่าถ้าสัญญาณไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เทรดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพักก่อนนะ อ่า ไลฟ์อาจจะไลฟ์สั้นๆนะครับไลฟ์สั้นๆนะครับมา present ให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพมันคือมันรวดเร็วแล้วก็ทำกำไรได้จริงนะนะครับแต่ก็ต้องมีความรู้ของเรามันจะมีไลฟ์นะครับตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับเป็นสิบสิบรอบเลยนะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ฝึกฝนนะครับแล้วก็นำสัญญาไปใช้เอาเทคนิคไปเทรดได้เลยนะครับอ่ายังไงก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มดีกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวขอตัวเพราะว่า มันไม่ทะลุแล้วเอ้ยไม่ใช่มันไม่มีไม่มีไอ้นี่เนาะสัญญาณนะก็เดี๋ยวแยกย้ายดีกว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับยังไงกดติดตามเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันโอเคตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ